สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตลอดเลยก็คือจำนวนหมอเนี่ยคือจะผลิตมายังไงมันก็ไม่พอ เราเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตนะคะก็คือมี เพื่อน2คนที่ทำงานหนักเกินไปอยู่เวร ต่อเนื่องกันแล้วก็เสียชีวิต ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าแบบนอนไม่พอแล้วก็ไปขับรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเราก็เลยมองว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะเราไม่สามารถจะใช้พลังงาน manpower เพื่อมาแก้ไขหรือว่าปิดจุด ปัญหาเหล่านี้ได้อีกต่อไปแล้วมันควรจะต้องถึงเวลาที่เราใช้เทคโนโลยีอะไรก็ตามมาช่วยแก้ไขตรงจุดนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อนวพร อลิตานะคะแล้วก็ชื่อเล่นชื่อตักกี้ค่ะเป็น founder แล้วก็ CEO ของ Eidy ค่ะ Eidy เองเป็นโมเดลภาษาไทยนะคะทางด้านเป็น Foundation Model ที่เป็น AI แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องของ Medical Specialist ก็คือเป็นทางการแพทย์แล้วก็เน้นสำหรับแพทย์เฉพาะทางเป็นหลักค่ะเทียบกันเนี่ย Eidy เหมือนกับเป็น ChatGPT อะค่ะแต่ว่า ChatGPT มันจะเป็นโมเดลภาษาที่เป็นฝั่งภาษาอังกฤษเป็นหลักจริงๆมันได้หลายภาษาแต่ว่า usage ของมันส่วนใหญ่ที่คนถนัดในการใช้มันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่า Eidy เนี่ยเราตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นโมเดลภาษาสำหรับเอเชียแล้วก็ Southeast Asia โดยที่เราพัฒนาให้มันโฟกัสอยู่ที่ทางการแพทย์เป็นหลักค่ะก็คือเป็นภาษาทางการแพทย์หรือว่าเป็นภาษาที่เป็นศัพท์เฉพาะทางทางการแพทย์เป็นหลัก Target เรามี2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็น B2B ก็คือเป็นโรงพยาบาลเอาไปใช้กับกลุ่มที่2เลยก็จะเป็นคนไข้ทั่วไปที่อยากจะได้รับความรู้หรือว่าต้องการจะถามคำถามเรื่องสุขภาพตัว Eidy เองเนี่ยสามารถที่จะจับมือกับ use case ไหนก็ได้ที่ต้องการใช้ AI ที่เป็นโมเดลภาษาทางด้าน medical specialist ค่ะอันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่2สิ่งที่เราอาจจะ ไม่ได้เรียกว่าเหนือแต่ว่าแตกต่างจากคนอื่นคือเราเน้น train เป็นภาษาฝั่งเอเชีย ตอนนี้บนโลกใบนี้ทุกคนที่ทำ train ตัวโมเดลภาษาเนี่ย ก็จะเน้นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาที่เป็นภาษาที่ใช้กันเยอะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าน้อยเจ้านักที่จะสนใจแล้วก็มาทำในภาษาที่เป็นฝั่งเอเชียหรือ Southeast Asia ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนค่อนข้างมากและมันมี context ที่แตกต่างกัน คนใช้งานตอนนี้ประมาณ100คนค่ะในช่วงเดือนแรกใช่ส่วนใหญ่จะเป็น นักศึกษาแพทย์อาจารย์แพทย์แล้วก็เป็นแพทย์ทั่วไปอนาคตของ Eidy จริงๆเราตั้งใจให้เป็นระดับ global ค่ะเราต้องการจะ scale ให้เป็นระดับ global หลายๆคนหลายๆประเทศมีปัญหาเหมือนๆกันคือการไปหาหมอมัน ค่อนข้างยากกว่าประเทศไทยเราต้องการจะให้ Eidy เป็นหนึ่งในหมอที่ไปอยู่ข้างกายของคุณตัว Eidy ได้รับการสนับสนุนจาก NIA นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ ให้เกียรติเราแล้วก็ให้โอกาสเราพาเราไปที่งาน Echelon ที่สิงคโปร์เพื่อไปพบกับทาง Investor ค่ะแล้วก็ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ยังให้เงินทุนแล้วก็เป็น mentor ให้เราด้วยค่ะ ที่เหลือก็คือตัว Eidy เนี่ยเข้าอยู่ในโปรแกรม NVIDIA Inception Program เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มี VC หลาย ๆ ท่านที่จะร่วมเป็น strategic partnership แต่ที่สำคัญและที่ขาดไม่ได้คือโรงพยาบาลเอกชน และก็โรงเรียนแพทย์ค่ะ ที่กำลังจะมาร่วมมือกับเรา Eidy นะคะ ก็เป็นโมเดลภาษาทางด้านการแพทย์นะคะ จริง ๆ ทีมของเราก็เป็นทีมไทยนะคะ แล้วก็เราเห็นศักยภาพของระบบสาธารณสุขของประเทศไทย เรามี แพทย์ที่เก่งมากมาย เรามีระบบของโรงพยาบาลที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แต่ว่าการที่เราจะ leverage หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการแพทย์ในไทยในปัจจุบันเนี่ยไปสู่ระดับโลกได้ ก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้ตัว Eidy นะคะ แล้วก็อยากได้feedback ของทุกคนมากๆค่ะ